ความเคารพท่านประธานในพิธี ตรงหน้าไปเลย มือลง ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีด้านบนเวทีครับ เพื่อถวายราชสักการะขอกราบเรียนเชิญครับ จิตอาสา 904 จิตอาสาพระทาน ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตรงหน้า ไปเลย อาสา 904 จิตอาสาพระทาน ปฏิญาณตนพร้อมกัน เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วย ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่าน และก็จะมอบหมายให้แท่งการ
ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านจิตอาสา 904 จังหวัดหนองบัวลำภูและจิตอาสาพระราชทานทุกท่าน ด้วยจังหวัดหนองบัวลำภูโดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดหนองบัวลำภู กำหนดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ภายใต้กิจกรรมเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ขึ้นณบริเวณศูนย์ราชการจังหวัดหนองบัวลำภู คนดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ รองรับการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 การทำกิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้ขอให้ทุกท่านได้ร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทำความสะอาดเก็บกิ่งไม้กวาดเศษใบไม้ตามต้นสังกัดของท่าน บัดนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ บัดนี้
จิตอาสา 904 จิตอาสาพระทาน ตรงหน้า ไปเลย ลง ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีครับ ครับลำดับต่อไปนะครับถ้าท่านจะบันทึกภาพใช่ไหมครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตหัวหน้าส่วนราชการ
ล่างนะครับตลาดด้านล่างหอประชุมอนาลโยนะครับเพราะว่า